เรียกประชาชนเข้ามารับความรู้ในวันนี้เพื่อวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ วัตถุประสงค์ก็คืออยากจะให้ประชาชนนะคะ ทั่วประเทศไทยเนี่ยมีส่วนร่วมในทางการเมืองมากขึ้นนะคะ มีความรู้ด้านกฎหมายแล้วก็ด้านประชาธิปไตยเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยมีอยู่ให้ชัดเจน แล้วก็ให้ขยายวงกว้างขึ้นค่ะ ค่ะ
ครับ สิ่งเหล่านี้ประชาชนจะได้ผลประโยชน์อย่างไรบ้างในการที่รับทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจากพรรคครับผม
อย่างน้อยเนี่ยนะคะ เดิมเนี่ยเราเห็นว่าประชาชนเนี่ยอาจจะตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นพรรคพร้อมของเราเนี่ยอยากจะสอดแทรกนะคะ ความเป็นส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย ให้เข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองให้มากยิ่งขึ้นนะคะพรรคพร้อมเองเนี่ยเราเป็นพรรคน้องใหม่นะคะที่มีบริบททางการเมืองคือเราเป็นพรรคเรียกว่าเป็นพรรค New Born ไม่ใช่พรรค Reborn นะคะนั่นหมายความว่าเราเป็นพรรคการเมืองน้องใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการเมืองนะคะถึงแม้ว่าวันนี้มันจะไม่ได้ อย่างที่คาดหวังนะคะแต่เราก็คิดว่าในอนาคตเราทำสำเร็จแน่นอนเราอยากเปลี่ยนรูปแบบการเมืองให้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบแล้วก็อยากให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงค่ะจึงเป็นเหตุที่เราจะต้องมาจัดฝึกอบรมในวันนี้ค่ะ
ครับหลังจากที่ทางพรรคได้รวบรวมพละกำลังในการครั้งนี้ครับจะเดินทางต่อไปทุกจังหวัดบ้างหรือไม่ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากไปทั่วทุกจังหวัดค่ะ ค่ะเพราะตอนนี้ประชาชนมีความตื่นรู้ในทางการเมืองมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงค่ะพรรคพร้อมเองก็ยินดีที่จะพาพี่น้องประชาชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะคะค่ะ
ครับ ทางพรรคทำอย่างไรที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงพรรคมากที่สุดครับ
ทำอย่างไรให้ประชาชนเข้าถึงมากที่สุดอย่างน้อยนะคะณวันนี้เราได้รวบรวมนะคะสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน มาร่วมรับฟังนะคะในการอบรมครั้งนี้หลังจากนั้นเราก็คงจะเผยแพร่ในเรื่องของ ต้องคงพึ่งพาสื่อมวลชนนี่แหละค่ะที่จะช่วยกันกระจายนะคะสื่อมวลชนนี่ก็เรียกว่าไปเร็วกว่าที่เราจัดอบรมอย่างนี้ด้วยซ้ำวันนี้เราจัดอบรมแค่100คนนะคะจากเดิมที่เรายังไม่เคยจัดอบรมในด้านนี้นะคะวันนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำค่ะ
ครับทางพรรคเตรียมจะตั้งสาขาและแบบนี้ไปทั่วประเทศกี่สาขาแล้วครับ
จริงๆแล้วเนี่ยที่สาขาสงขลาเราจัดตั้งปีที่แล้วเนาะแล้วก็ถ้าตาม หลักของพรบพรรคการเมืองเนี่ยเราจะต้องมีอย่างน้อย4สาขา4ภาคทั่วประเทศนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้ครบทั้งหมด5สาขาแล้วแล้วก็คิดว่าจะเปิดสาขาขยายสาขาต่อไปให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับ สมาชิกของพรรคที่เราเริ่มรณรงค์ให้เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคมีการลงทะเบียนเพื่อให้ประชาชนได้เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยท่านว่าคิดว่ามีความพร้อมให้เสนอกกต.เป็นอย่างไรบ้าง
ขอคำถามนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือสมาชิกพรรคที่พร้อมจะส่งให้กกตเนี่ยครับ
ค่ะ
ตามจำนวน
จำนวน
ค่ะ
ครับท่านพร้อมอย่างไรบ้างครับ
สมาชิกตอนนี้ถ้าในเรื่องของสาขาเองเนี่ยมันบังคับอยู่ที่500คนอยู่แล้วเนาะแล้วก็มาอบรมหรือว่ามาจัดประชุมในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือ100คนขึ้นไปนะคะโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะเราไม่อยากให้สมาชิกมาด้วยการว่าจ้างนะคะหรือเกณฑ์คนเข้ามาเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาด้วยอุดมการณ์มาด้วยความเต็มใจมาด้วยความที่อยากมีส่วนร่วมประชาธิปไตยอย่างจริงๆค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับอย่างกลุ่มเยาวชนที่จะมาเข้าร่วมกับพรรคเหมือนพรรคอื่นๆที่นำเสนอเนี่ยทางพรรคพร้อมอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ทางพรรคบอกได้เลยค่ะว่าไม่เฉพาะเยาวชนนะคะเราต้อนรับทุกสาขาทุกอาชีพทุกวัยต่ำกว่า15ก็ต่ำกว่า18ก็เตรียมพร้อมได้เลยนะคะคิดว่าการเมืองยุคนี้นะคะเอากันจริงๆเราก็มองว่ามีอยู่สองฝั่งฝั่งอนุรักษ์นิยมกับฝั่งเสรีนิยมนะคะพรรคพร้อมเนี่ยอยากจะบอกว่าเราอยากจะเป็นสะพานเชื่อมทั้งสองฝั่ง ให้ประชาชนเข้ามาอยู่รวมกันเป็นหัวใจอันเดียวกันพร้อมเองเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงการเมืองให้เป็น พรรคที่พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความเจริญเป็นนวัตกรรมใหม่ของทางการเมืองนี่คือสิ่งที่พรรคพร้อมมุ่งหวังค่ะ
ครับจะฝากอะไรถึงประชาชนทั่วไปบ้างครับ
ก็อยากจะบอกว่าประชาชนทุกท่านคะถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยนะคะจะต้องหันหน้าเข้าหากันนะคะจับมือกันไม่ต้องแบ่งสีไม่ต้องแบ่งฝ่ายนะคะไม่ต้องมีอีโก้ซึ่งกันและกันใดๆจุดมุ่งหวังคือเราต้องการพัฒนาประเทศชาติไปพร้อมๆกันไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในระดับไหนนะคะไม่ว่ารากหญ้าหรือถึงข้างบนสุดๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ลดความ ต่างความเหลื่อมล้ำตรงนี้เข้าหากันนะคะแล้วมุ่งหน้าเดินทางเพื่อประเทศไทยนะคะเป้าหมายอันเดียวกันค่ะก็คือเพื่อลูกหลานในอนาคตเพื่อพัฒนาทรัพยากรประเทศชาตินะคะให้เจริญรุ่งเรืองสุดท้ายเราจะต้องขจัดธุรกิจคอร์รัปชันนะคะใช้ความเป็นธรรมในสังคมเดินไปพร้อมๆกันค่ะอันนี้คือสิ่งที่พรรคพร้อมมีความมุ่งหวังมีอุดมการณ์อันนี้อย่างชัดเจนค่ะ ค่ะ
มีคำถามอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ช่วยขยายคำว่าพร้อมหน่อยครับขยายความบอกพร้อมคืออะไร
คำว่าพร้อมเดิมเนี่ยนะคะเราเป็นพรรคเมื่อปีที่แล้วนะคะเราจดชื่อพรรคในนามพรรคชาติรุ่งเรืองนะคะแต่ปรากฏว่าอันนี้ขออนุญาตอธิบายความนิดนึงนะคะพอชาติรุ่งเรืองปุ๊บเนี่ยเราเริ่มมีกระแสในสังคมแต่ปรากฏว่าคนเรียกชื่อเราผิดก็คือเป็นไทยรุ่งเรืองมาตลอดนะคะแม้กระทั่งผู้สื่อข่าวก็ยังเขียนเป็นไทยรุ่งเรืองอยู่มาวันนี้เนี่ยเราถือว่าเราจัดตั้งพรรคเนี่ยได้4สาขาได้5สาขา4ตัวแทนแล้วเนี่ยค่ะมันมีความพร้อมในทุกๆด้านแล้วกำลังคนเราก็ถือว่าเราเรียกว่าบ่มเพาะมา ประมาณพอสมควรละปีนี้เข้าปีที่2เราก็เลยปรับมาใช้ชื่อคำว่าพรรคพร้อมเพราะคือเรามีความพร้อมในทุกๆด้านแล้วเราพร้อมที่จะทะยานเราพร้อมที่จะสู้ต่อไปในทางการเมืองแบบวิถีการเมืองของคนใหม่ของคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ
ครับคำถามสุดท้ายครับ
ค่ะ
คำกล่าวของพรรคนะครับคือ
ค่ะ
สโลแกน
เราพร้อมที่จะ
สโลแกน
renovate ชีวิตใหม่ให้คนไทยด้วยหัวใจที่เป็นธรรม นั่นหมายความว่าพรรคพร้อมเราใช้คุณธรรมนำการเมืองนะคะ
ครับขออีกครั้งครับ
ค่ะ พรรคพร้อมมีสโลแกนว่านะคะเราพร้อมที่จะ
ทวน ทวน
renovate ชีวิตใหม่ให้คนไทยด้วยหัวใจที่เป็นธรรมค่ะ